ท่านติดใจ ฉากไหนที่สุดของกัมพูชาเมื่อวานนี้ ท่านผู้ชม ฉากที่หนึ่ง ประธานสภาของกัมพูชา ชื่ออะไรนะ นางควรนะ ควรใช่ไหม มีตำแหน่งแต่ผมก็จำไม่ได้ นางควรนะ หลั่งน้ำตาในที่ประชุมเกี่ยวกับเด็กและสตรี ในสหภาพรัฐสภามีสามสิบประเทศ กล่าวหาประเทศไทยหลายเรื่องโดยเฉพาะแก๊สพิษ ถึงขนาดนี้ยังยืนยันอีกเรื่องแก๊สพิษ รวมถึงเรื่องอื่นๆอันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่สอง กรณีที่กัมพูชา โดยพล ตำแหน่งอะไร คือจำไม่ค่อยได้ข่าวมันเยอะ อ่าจันน่ะ ในจันน่ะ จันอะไรนะ ฮะ เอ่อ พลตรีจันใช่ไหม เออ อ่านนำเอาผู้ช่วยทูตทหารแล้วไป present ว่าไทยเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อ่ามี story อ่าไทยเนี่ยแถลงมาก่อนหน้าสองวันเรื่องการควบคุมตัวเชลยศึก หมายถึงทหารเขมรยอมจำนวนสิบแปดคน โดยที่ก็ให้กินน้ำกินท่าอยู่ในที่ปลอดภัย และปรากฏว่าไปบอกว่ากรณีนี้ ฐานไทยมาหลอกจับมือ ถึงเวลาอ้อมมาข้างหลังเอาปืนจ่อหัวแล้วควบคุมตัวสิบแปดคน และคาดว่าจะตายไปสองคน โดยที่อ้างต่อไปว่า มีคนหนีรอดไปคนหนึ่ง คือท่านล้อมเข้ามาขนาดนั้นนี่หนีได้ยังไง แต่ถ้าไม่หนีเรื่องนี้ การเขมรจะไม่มีวันจะพูดได้เพราะไม่มีใครรู้ไง มันจะมีคนเดียวนี่แหละที่บังเอิญต้องหนีได้ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สอง หรือเจ้าเหตุการณ์ที่สามเมื่อวานนี้ตอนเย็นผมได้รับข้อมูลที่นำเสนอไปในเบรกแรกเรื่องเล่าเช้านี้ ขีปนาวุธ เอ็ม เค สักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ไม่ใช่สุกี้อ่ะ ท่านผู้ชม อ่าอยู่ที่บ้านเลย สื่อกัมพูชาระบุอ้างอิงข้อมูลจากผู้อำนวยการเรื่องเกี่ยวกับทุ่นระเบิดของเขมร ว่า เป็นกรณีไม่ เอฟ สิบหก ก็กริปเพน เข้าไปโจมตี ในหมู่บ้านเรือนประชาชน ไปขุดนำเสนอภาพเป็นชุดเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นขนาดพันปอนด์ ใหญ่มาก การศึกสงครามระหว่างชายแดนคราวนี้ไม่เรียกสงครามการปะทะกัน เอฟ สิบหก เพิ่งขึ้นบินเนี่ยพฤหัสที่แล้วนี่เอง อ่าวันนี้วันอีกหนึ่งพฤหัสหนึ่งถูกไหม อ่าก็ประมาณว่าไม่ถึงสัปดาห์ ทำไมมันเก่าขนาดนี้ ฮะ นี่ไง แล้ว เอฟ สิบหก หรือกริปเพนยิงใส่ ไปเอาเก่าขนาดนี้เกือบจะเป็นโบราณวัตถุอยู่แล้วสนิมเขลอะเลยนั่นน่ะ แล้วก็สื่อกัมพูชาก็นำเสนอข่าวว่าเนี่ย อาจโจมตีพลเรือน โดยใช้ขีปนาวุธระเบิดชนิดนี้ขนาดใหญ่ บ้านยังอยู่เลย ไหยังอยู่เลย เสาบ้านยังคาอยู่เหนือระเบิดเลย มันเหลือเชื่อไหม นี่ไง แถลงเป็นเรื่องเป็นราวเลยผ่านสื่อกัมพูชา ผู้อำนวยการเรื่องสนธิสัญญาทุ่นระเบิดของเขมรน่ะ ซี เอ็ม เอ เอ ในแห่งรัตนา อันนี้เหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่สามเมื่อวานนี้เนี่ย ท่านผู้ชมดูเถอะ คือมันเสียใจนะ เอฟ สิบหก หรือกริปเพน อุตส่าห์ ทันสมัยเหลือเกิน ทำไมเอาระเบิดเก่าๆอย่างนี้ขนิมสนิมขึ้นขนาดนี้เนี่ย ดูเถอะ แล้วแสนยานุภาพ บ้านที่ปกติลมมาแรงๆคงไม่เหลือ ยังอยู่เลย เออ อาเคราะห์ดี เมื่อคืนนี้ อาเพจ Army Military Force บอกออกมาว่า เอาเป็นระเบิดจากยุคสงคราม ตอนอเมริกา เออ อาเพจนี้เขาใช้คำว่า อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว อาท่านผู้ชมว่าเหตุการณ์ไหนสามเหตุการณ์นี้ใหญ่ๆเมื่อวานเนี่ย อืม ท่านชอบอันไหน หมายถึงดูสมบทบาทเหลือเกิน อ่าถ้าถามผม ไอ้คาหนังคาเขาอะไรคือไอ้ระเบิดเนี่ย แล้วไม่ใช่เป็นกรณีอินฟูชาวบ้านที่ไหนนะ เป็นผู้อำนวยการเรื่องทุ่นระเบิดของเขมร คือ น้อง
ค่ะ
โคตรเสียชื่อเลย เออ เอฟ สิบหก กองทัพอากาศต้องออกมาชี้แจงเด็ดขาดเลยนะ อ่ะท่านเอาระเบิด มาจากไหนเนี่ย ฮะ อ่ะสนิมเขลอะเลยเนี่ย ดูเถอะ แล้วขุดแบบชนิดที่เรียกว่ามันไม่ได้หล่นแล้วมาวางนะ
มันฝังอยู่ในดินค่ะ
แล้วก็ต้องขุดกันแบบชนิดที่เรียกว่าขาดอย่างเดียวคือเจ้าหน้าที่กรมศิลป์แล้วอะ ขาดอย่างเดียวคือไอ้ที่เอาปัดปัดอะ อายุทศวรรษหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อะ
ค่ะ
เออคือ